เบตงต้องเดินหน้าพัฒนาอย่างยั่งยืน สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวเบตง กระผมขอโอกาสสารงานต่อก่องานใหม่พัฒนาท้องถิ่นให้ก้าวไกลเพื่อประโยชน์ของพี่น้องชาวเบตง ทีมเบตงพัฒนาขออาสาขอโอกาสในการทำหน้าที่พัฒนาเมืองเบตงนำทีมโดยนายชัยวงศ์นิตยาลับแต้เตี้ยอดีตผู้อำนวยการกองช่างเทศบาลเมืองเบตงประสบการณ์การทำงานท้องถิ่น สามสิบหก ปีทำงานติดดินรู้งานรู้หน้าที่รู้พื้นที่มีประสบการณ์บริหารงานเป็นเน้นการพัฒนาที่ยึดประชาชนเป็นศูนย์กลางพร้อมสานต่อทุกการพัฒนาเพื่อสร้างเมืองเบตงให้ก้าวหน้าอย่างมีทิศทาง มีทุกข์ร่วมปรึกษา มีปัญหาร่วมแก้ไข เข้าถึงชุมชนอย่างเข้าใจ เอาใจใส่ให้ความสำคัญ เพื่อสานต่อการพัฒนาเมืองเบตงให้เป็นไปอย่างต่อเนื่อง มีทิศทาง ตรงใจ ตรงความต้องการของชุมชน โปรดเลือกทีมเบตงพัฒนา ทีมงานที่มากด้วยผู้มีประสบการณ์ ทำงานจริง ไม่ทิ้งประชาชน พร้อมทำงานทันที โปรดเลือกทีมเบตงพัฒนา ทีมเบตงพัฒนา เขตสองประกอบด้วย นายวรชัย ชัยพิชยากุล หรือชัยสวนผักเบอร์สาม นายกาเรียสาหะหรือยาเบอร์สี่ นายสุคนฟ้าอรุณหรือออสเบอร์ห้า นายโกวิทเครือแมนหรือเคเบอร์หก นายหามารอซีมดาฮูหรือยีเบอร์เจ็ด นางสิริกรพลรักหรือสิริกรเบอร์แปด ทีมงานพร้อมทำหน้าที่พัฒนาเมืองเบตงในตำแหน่งสมาชิกสภาเทศบาลเมืองเบตงเขตสองเพื่อความอยู่ดีมีสุขของชาวเบตงทุกคน อย่าลืมวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาขอเชิญพี่น้องผู้รักประชาธิปไตยสวมหน้ากากอนามัยเว้นระยะห่างทางสังคมเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า และเตรียมความปลอดภัยของตนไปเลือกตั้งนายกเทศมนตรีและสมาชิกสภาเทศบาลเมืองเบตงเลือกคนดีเลือกทีมงานเด่นเลือกทีมเบตงพัฒนายกทีมเลือกทีมเบตงพัฒนายกทีมอย่าลืมเลือกคนดีเลือกคนบ้านเราเลือกทีมงานที่มีประสบการณ์ในการบริหารอย่างมืออาชีพเขตสองเลือกทีมเบตงพัฒนายกทีมเลือกทีมเบตงพัฒนายกทีมเขตสองกาเบอร์สามถึงแปดกาเบอร์สามถึงแปด